สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวตลาดเขาดินเนาะพี่น้องเนาะตลาดชายแดนเขาดินเบิ่งข้างหลังค่ะ ตลาดชายแดนเขาดินเนาะ มาจากจังหวัดมหาสารคามก็สิประมาณ300กว่ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามาจากจันทบุรีก็ประมาณ118กิโลเนาะพี่น้องขี่รถชั่วโมงครึ่งค่ะ อันนี้ก็พามาเที่ยวว่า แต่ว่าตลาดก็สิเป็นเงียบเหงาแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาย่างไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิมีหยังแหน่ค่ะ ตลาดเพิ่นเงียบเหงาอยู่ค่ะ นั่นค่ะ มื้อนี้รถก็สิบ่หลายมื้อนี้เป็นวันหยังว่าวันศุกร์ค่ะ แต่คันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แต่คันเป็นวันอาทิตย์เนาะคืนวันเสาร์วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์เพิ่นสิมีตลาดนัดตรงนี้เด้อพี่น้อง วันอาทิตย์เพิ่นสิมีตลาดนัดตรงนี้เด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ ของก็สิ มาก็มาช่วงประมาณ6 ทุ่มเด้อเพราะว่า ยามวันอาทิตย์แท้ๆเพิ่นสิมีตลาดนัดพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่มีหม่องจอดรถ มื้อนี้ก็สิเป็นตลาดชายแดนที่เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะ เงียบเหงามากค่ะ ผู้คนก็สิมาจ่ายตลาดคนก็สิมีทหารมีหยังมาตรวจเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย พาย่างเบิ่งเนาะพี่น้องว่าตลาดเพิ่นสิมีหยัง ตามหลักนี่คึกคักเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ มีแต่คนไทยพี่น้อง เขมรเพิ่นก็เข้ามาบ่ได้ นี่เด้อค่ะเพิ่นก็สิเป็นซอกซอยอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> นี่ค่ะ ตามหลักเพิ่นสิมีพวกเขมรมาเข็นหยังแต่ว่าช่วงนี้เข้าบ่ได้ก็สิเงียบเหงาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็พาย่างเบิ่งซอยนั่นซอยนี้มาค่ะย่างนำกัน ย่างนำกันว่าสิไป ซอยใดแหน่ตามหลักนี่รถเข็นของหลายหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ช่วงโควิดก็ ผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ผ่านช่วงโควิดมาก็มาถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าบ่มีเขมรดอกมีแต่คนไทย ตลาดเพิ่นก็บ่คึกคักปานใด ก็ย่างไปส่องเบิ่งพี่น้องว่า แต่ว่าตามซอยนี่บ่มี ก็ย่างไปเบิ่งซอยพุ่น ว่าเพิ่นสิมีหยังขายแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ เศรษฐกิจซบเซาพี่น้อง ทางใดก็เข้ามาบ่ได้เดี๋ยวมาสิพาไปเบิ่งกันเรื่อยๆ นี่ค่ะย่างเที่ยวนำกัน ย่างเที่ยวตลาดนำกัน ก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ร้านขาย อันนี้ตลาดของสดพี่น้อง กะแวะเขามาเบิ่ง ตามร้านนี้เขาเจ้าขายของหลายหลายเลย นี่ตลาดชายแดนเนาะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งน้ำหมู่เพิ่นว่ามีหยังแหน่ ไปเบิ่งว่าทางพุ่นเพิ่นเป็นอิหยังคนย่างไปหลายหลายพี่น้อง ข้อยก็อยากย่างไปเบิ่งคือกันล่ะ ตามหลักแล้วตุข่อยมาตลาดนี้ คนขายของหลายหลาย ย่างเข้าไปในซอยนี่ก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมีหยัง มื้อนี้บ่ตัดคลิปปานใดเด้อค่ะ สิพาย่างเบิ่ง ว่ามีซอยหยังแหน่ เบิ่งหนทางก็เป็นขี้ตมไปพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะโอ้แต่ว่าเพิ่นก็มีของขายแหน่อยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ตลาดรองเท้า เนาะเพิ่นก็มีของขายหลายอยู่เด้อพี่น้องพู้นทางพู้นตลาดใหญ่อยู่ค่ะ ย่างลัดซอยมาทะลุมา นี่เขาเจ้าก็มีเข็นผักเข็นหยังล่ะพี่น้อง มาย่างเบิ่งนำกัน ย่างเบิ่งนำกันค่ะว่า เพิ่นมีหยังแหน่ตามหลักนี่ ถ้าเปิดชายแดนนี่นำหมู่นี้นี่ บ่มีหม้องย่างค่ะ แต่มื้อนี้ก็สิเงียบเหงาจักหน่อย มาค่ะพาย่างเบิ่ง ว่าสิได้หยังแหน่ อันนี้ตลาดผักเนาะพี่น้องว่าหันตลาดของสด อันนี้ตลาดผัก นี่ค่ะ ผักก็ถูกๆหนึ่งเด้พี่น้อง ย่างไปเบิ่งหลายๆซอยพี่น้อง ผักถุงผักเพิ่น ก็สิเงียบเหงาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เงียบเหงา คุณพี่น้อง โอ้ อันนี้รถเขาเจ้าเข็นรับจ้างเนาะค่ะ อันนี้รถเข็นรับจ้าง มีตลาดปลาทู อันนี้บอกพริกหอมกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ พายางเบิ่งก่อน ยังบ่ทันได้ซื้อค่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆว่าเพิ่นมีตลาดหยังแหน่ นี่แหละค่ะตลาดเขาดิน
อะไรดีครับถามได้นะครับ
โลละ35เหรอ
ครับพริกแกงบ้านครับ
นี่
3 โล 100 เลยพี่
35 เพิ่นพี่น้อง แล้วกลับมาถ่ายรูปแป๊บนึง เบิ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เดินดูด้วยกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บักอื้อ ของถือพี่น้อง บักอื้อมีแต่หน่วยใหญ่ๆโลละ100พี่น้อง ถือครับ โลละ100บักอื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้มันแก้ว มาเบิ่งพริกข้างนี่พี่น้อง มาพริก พริกสวยๆ พริกสวยๆ อันนี้ข้าวโพด ถุงละ70 3ถุง200พะนะพี่น้อง ถุงละ70 3ถุง200ก็บ่ทันได้ซื้อหยังดอกแต่ว่าก็ย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่างไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าว เดินไปเรื่อยๆไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน นี่ค่ะโอ้ยบักนาวก็หลายพี่น้อง นี่ค่ะ มะนาวเยอะแยะ เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ โอ้ยนี่ค่ะบักอื้อ บักอื้อสวยๆ หลายๆรถขนของรถขนผัก ค่ะ ไปดูอันไหนถูกใจ มะม่วงถุงละ40คุณพี่น้อง รถน้ำแก้วรถขนของ อันนี้บักเขือ บักขามแขว ร้านขายส้ม ขายสตรอเบอรี่ มะพร้าวขนุนเนาะพี่น้องเนาะ